พ่อบ้านราชาปีศาจ หกห้าสาม เรามาถึงแล้ว นั่นคือสถาบันชวนหลง เอ๊ะ นั่นคือสถาบันชวนหลงเหรอ เยี่ยมมาก ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เฮ้อ พวกคนอกตัญญู นับจากนี้ไปเราจะแยกทางกัน เมื่อก้าวผ่านประตูนี้ไป เราก็จะเป็นศัตรูกัน <sighs> ใช่แล้ว แม้ว่าการพูดเช่นนี้อาจจะไม่สมเหตุสมผล แต่เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้แน่ ข้าเองก็เช่นกัน ตลอดทางมานี้ได้รับความกรุณาจากคุณชายจัว บุญคุณยิ่งใหญ่นี้ขนาดนี้ ลั่วหัวจะจดจำไปตลอดชีวิต ไม่ต้องมากพิธี เราแค่เดินทางตามทางของตัวเอง พวกเจ้าแค่ตามมาก็เท่านั้น ไม่มีอะไรใหญ่โต ปากแข็งจริงๆ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี นี่มันคนปากอย่างใจอย่างชัดๆ คุณชายจัว ในการประชุมมังกรคู่ท่านจะยอมอ่อนข้อให้พวกเราหรือไม่ <laughs> เจ้าคิดว่าอย่างไรเล่า อย่าเลย ข้าขอร้องอย่ายิ้มให้ข้าเลยนะ ไม่อย่างนั้นข้าคงซวยแน่ ตอนนี้ทั้งทั้งสองนิกายใครไม่รู้บ้าง ถ้าท่านยิ้มให้ใคร นั่นหมายความว่าท่านจะลงมือกับคนผู้นั้น ข้าไม่อยากเป็นเป้าของท่านเลย ช่างน่ากลัวจริงๆ <laughs> เด็กสาวกลุ่มนี้ไม่เลวเลย อย่างน้อยก็รู้จักกล่าวขอบคุณ ไม่เหมือนกับพวกตาเฒ่าจากนิกายชวนเทียน ช่างไร้ค่า เออ ใช่แล้ว นิกายชวนเทียนเต็มไปด้วยความเสแสร้ง แต่ผู้หญิงในนิกายนี้กลับดีพร้อม เอาละ จัดแถวให้เรียบร้อย เพิ่มความเร็ว เคลื่อนขบวนไปยังสถาบันซวนหลงให้เร็วที่สุด เมื่อไปถึงที่นั่นพวกเจ้าก็จะได้รับอิสรภาพแล้ว ขอรับ ดูเหมือนพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองปรับตัวเข้ากับร่างกายนี้ไปแล้ว ถ้าพิษถูกถอนออก พลังบ่มเพาะของพวกเขา พวกเจ้าเป็นใครกันจงแจ้งชื่อแซ่มาเสีย ข้าหนึ่งในสามนิกายที่ปกป้องจักรวรรดิเทียนหยู นิกายโมเซอร์ ขอเข้าร่วมการประชุมมังกรคู่ ขอให้สองผู้อาวุโสโปรดเปิดทาง ผู้ฝึกยุทธระดับไร้ตัวตนขั้นสี่สองคน ระดับไร้ตัวตนขั้นห้าหนึ่งคน ระดับแดนเทพขั้นสองสามคน และขั้นที่สามหนึ่งคน ระดับสวรรค์ลึกลับขั้นห้าสองคน อีกสองคนอยู่ขั้นที่แปด และมีอีกสองที่อยู่ในขั้นที่เก้า เอ๊ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งสองคนนี้แค่ใช้พลังก็สามารถระบุระดับการบ่มเพาะของทุกคนได้ทั้งหมด เปิดประตูให้ผ่านไปได้ เฮ้ยเออเออ โอ้ ที่แท้สถาบันซุนหลงที่แท้จริงก็ซ่อนตัวอยู่ในค่ายกลนี่เอง ข้าขอถามพวกเจ้าหน่อยเถอะ <laughs> พวกเจ้าได้กินโอสถคนตายเข้าไปหรือไม่ หืม เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน ดูเหมือนว่านิกายโมเชอร์จะทุ่มสุดตัวในครั้งนี้ คงมีแผนการใหญ่อยู่เป็นแน่ การใช้โอสถคนตายฝึกฝนศิษย์แม้ว่าจะได้ผลดีแต่ก็สิ้นเปลืองอย่างมาก แม้แต่สามนิกายชั้นสูงก็ยังไม่กล้าลองใช้กันได้ง่ายๆ เฮ้อ อะไรกันเล่า ก็แค่โอสถระดับเจ็ดเท่านั้นเอง <laughs> ระดับเจ็ด <laughs> ดูท่าแล้วคนที่คิดแผนการนี้คงไม่ใช่เจ้าสินะ หากเจ้าจะใช้พิษสังหารคนเม็ดยาระดับเจ็ดก็นับว่าเพียงพอแล้ว แต่ตัวของยาถอนพิษนั้นต้องเป็นระดับสิบขึ้นไป ฮะ แล้วอย่างไรเล่า นิกายของข้ามีเศรษฐีอยู่ทั้งคน หืม เอ๊ะ <laughs> ดูเหมือนว่านิกายโมเชอร์จะร่ำรวยจริงๆ แม้แต่สามนิกายชั้นสูงก็ยังไม่กล้าใช้โอสถระดับนี้ง่ายๆ แต่พวกเขากลับใช้มันโดยแทบไม่คิดอะไรเลย ไม่รู้ว่ามีใครที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาหรือว่าจะไปเจอแหล่งหินศักดิ์สิทธิ์เข้าเสียแล้ว <laughs> ถ้าหากพวกเขาพบจริงๆ แล้วจะมาที่นี่เพราะเหตุใดเล่า เอาละ ขุมกำลังของทั้งเก้านิกายมากันครบแล้ว พวกเราก็ควรเข้าไปได้แล้วล่ะ เอ้ยจบแล้วนะครับสำหรับตอน หกห้าสาม อ่าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ